นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามาเจออะไรนี่ค่ะ มีคนไปเก็บไปแล้วด้วยแต่ว่ากำลังกินเลยค่ะนี่ค่ะ ผักคะน้าทะเลค่ะ นี่ ค่ะเก็บกัน โอ้ย กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ นี่ค่ะ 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 ไปเดินดูอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ มีรอยคนตัดเลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเลย นี่ นี่เลยนี่ ก๊อกเลยนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยกำลังทานดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หกนี่ค่ะ เจ็ดนี่ค่ะ อืม อันนี้เป็นยอด แปดนี่ค่ะ กำลังจะกินเลย ไปค่ะ โอ้ย อ่อนทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เอาแต่ที่อ่อนๆมันด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะเอาดอกดอก โอ้โห โอ้ยอดมาเลยเลยนี่ค่ะ มาเลยเลยมาเลยเลยค่ะไปไปค่ะ ไปเสาะต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆดอกเบ้อเลยเลยเบ้อเลยเลยค่ะนี่ โอ้ย เพื่อนๆขานี่ โอ้ย ไม่เคยเห็นค่ะเก็บเก็บเก็บ นี่ค่ะ กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆนี่ อืม กำลังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ อืมเต็มตะกร้าแล้วมั้งนี่ค่ะ เต็มแล้วค่ะนี่ ตะกร้าน้อยอ่ะเต็มแล้วค่ะ ดังเกาะเลยนะคะ อืมนี่ค่ะ ว้าสุดยอดค่ะเพื่อนๆโอ้โห ต้นนี้เพื่อน มาเก็บกองก่อนนะ นี่ค่ะ แตกกิ่งแตกก้านเต็มหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บมันค่ะ หาดังป๊อกป๊อกเลย ตะกร้านะเต็มแล้วค่ะนน นาก็ต้องใส่ถุงไว้สักหน่อยค่ะแต่นายังเห็นอยู่เยอะค่ะ เพื่อน พอแล้วค่ะ จะพอแล้วนะคะแต่ว่ายังเห็นกออยู่เต็มไปหมดค่ะ นี่ค่ะดอกโอ้โหหอมเลย ไปค่ะไปอีกสักแป๊บเดียวก็เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ เออมาเด้อค่ะนี่ค่ะคะน้าทะเลค่ะคะน้าทะเล บาด สุดยอดค่ะสุดยอดนี่ เพื่อนค่ะ กำลังกินเลยค่ะ นี่นี่นี่สองกอพอแกงเลยค่ะพอกินเลย มาค่ะยื่นมายื่นมือมา มาค่ะเพื่อนๆมาเก็บคะน้าทะเลกันอีกค่ะ หลังสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ งามเลยค่ะที่เราจงไว้กัน นี่ นี่ งามๆเลยค่ะเพื่อนๆ คัดเอาเลยค่ะ ใบมันแก่มันอ่อนเลยค่ะ อืม อืม งามๆเลยนี่ ตาใครดีก็ได้เด้อ <laughs> จะไปทำ น้าหมูกรอบค่ะวันนี้ ทำกินเลยค่ะ อ่อนเงียบเงียบเลย นามาเจออยู่นี่กอนึงค่ะนี่ กำลังงามงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันก็ได้เยอะแล้วนะคะเต็มตะกร้าแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอากะเพราตรงนี้อีกอันหนึ่งค่ะนี่ค่ะ งามงามถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู ดู เหมาะจังเลยค่ะนี่ กำลังกินเลยแบบนี้ค่ะ พามาเก็บคะน้าทะเลอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้กำลังกินเลยค่ะแต่ว่า เขาน่าจะเป็นสีม่วงนะคะ โตแล้ว นะคะเก็บกันต้นนี้พอกินได้นะคะดอกยังไม่บานค่ะเนี่ย ใบยังนิ่มอยู่เลยค่ะ เก็บเนาะค่ะนี่ ดูค่ะใบต้นอ่อนเต็มเลย บางต้นก็ยังอ่อนบางต้นก็ยังแก่นะคะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยค่ะ เก็บเลย ถ้าอย่างเงี้ยเราเก็บไว้เถอะค่ะ เพราะว่าเขายังแตกอีกเยอะ ถ้าเราไม่ หักเขานะคะ เขาก็จะไม่แตกค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะ ยอดอ่อนๆเต็มหมดเลย เหมาะจังเลยค่ะ ใบเป็นวิวเลย นะคะ ได้เท่าเนี้ย นี่อ่อนๆเลยค่ะ ได้สามกิ่ง สี่กิ่งค่ะ นี่ ตัวนี้สีขาวนะคะ อร่อยนี่ นี่ค่ะ ปาด สุดยอดค่ะ สุดยอดนี่ เพื่อนค่ะ กำลังกินเลยค่ะ นี่นี่นี่สองกอพอแกงเลยค่ะ พอกินเลย มาค่ะ ยื่นมา ยื่นมือมา เอากอนี้อีกกอนึงก็จะกลับแล้วค่ะ นี่ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้คลิปนี้ พามาเก็บคะน้าทะเลค่ะ เดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวไว้ท้ายท้ายคลิปนะคะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้าเลย พอแล้วค่ะ ก็ยังมีเก็บให้เรื่อยๆนะคะ ยังพอได้เก็บได้กินค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูอยู่ค่ะนู่น วันนี้วันหยุดนะคะ คนเต็มชายหาดหมดเลยค่ะนู่น บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้า